นี่ background พยายามลืมตา
ฮะ
อ้าว
โอ้ยไว้กว่าจะนิ่งได้
แม่เขาบอกเองไม่ได้
หมายถึงไอ้กลมๆนั่นอะไรอ่ะ
ฮะ
เก็บความร้อนเหรอ
ใช่ใช่เป็นปิ่นโตใช่
ข้าวใช่ไหม
พูดปิ่นโตน่ารักเนาะ คล้ายปิ่นโตเลย
ไม่มันเป็นแค่กระเป๋ามั้ง
โอ้ น่าจะให้ใส่เสื้อมาใส่เสื้อได้ไหมอะ จะได้สวยๆ เราจะได้หล่อกลางคืนมันมืดนะมันไม่สว่าง
เขาจะให้ใส่เสื้อ
ไม่ใส่เสื้อจะได้แบบได้สูงสุด
ไม่ลองเลย
ฮะ
ยังไม่ลองเลย
อ้าว ไม่ลองเลย
แล้วไม่ใช่เสื้อไบร์ทเหรอ
เสื้อใบนี่แหละ
เออ งง
มันมีหูกระต่ายไหมไบร์ท สีม่วง
พาสเทลอ่ะ
ชมพูเหรอ
พาสเทล พาส
พาสเทลมันมีหลายสีนะ
ไปยังแยกไม่ออก
สีฟ้า
สีฟ้า
ฟ้า
ไม่ไบร์ทไม่รู้ว่ามันคือสีฟ้าเหรอ
ไม่
สีฟ้าพาสเทล
เขียวหรือเปล่า
ฟ้าเลย
สีฟ้า
ฟ้าอม
ไม่เห็นอมเลย
ฟ้า
สีฟ้าเลยแหละ
มันฟ้า
ลองดูมันเขียวมันจะเป็นเขียว
เขียวคือใบไม้นู่น
ฟ้า
เอาเขียวก็เขียวอ่ะเขียว
มันโอมอมอยู่
ยอมน้องในทางที่ผิด
เขาเรียกว่าเขียวแบบยังไงนะเขาเรียก
แต่มันสีฟ้าชัดๆเลยนะ
มันฟ้ามากกว่า
มันฟ้าชัดๆเลยอะใบไม่เขียวเลย เข้าข้างอะ
อมเขียว
ไม่อมเลย
อ่ะอมก็อมอมก็อมอมก็อม
อมเขียว
อมก็ได้
ใส่เหรอ
ใส่เลย
จะได้หล่อๆไงคะจะได้
อุ้ยแค่นี้ก็หล่อแล้วไว้
ได้แล้วแค่ครึ่งข้าง
แขนเดียวก็เครียดแล้วเนี่ย
เรียน ครึ่งเดียว
แขนเดียวก็ดึงดูดนะ
อุ้ยไม่อยากอยู่ใกล้อ้อนเลย
บอกว่าซีกเดียว
เสียงเข้าหมด
เออ
เออแล้วถ้ามาอยู่ใกล้พี่พี่ก็เสียงดัง
ตัวเองมาอยู่ใกล้เขาทำไม
ไม่รอหรอก
หล่อจะตาย
เออ
ดีขึ้นมาทันที
จอง
อุ้ยหล่อเลยอะไป
น้องน้องพี่จองห้องนึง พี่ไก่
ฮะ
จองห้องนึงนะ
คืออะไรอะเดี๋ยวเหอะตีตายเลย
ที่รักหนึ่งห้อง
อย่ามายับนะ
น้ำพับให้
ทำเหมือนสอนกางเกง
หล่อจุงเบย
เอาได้ไหม
เห็นไหมบอกแล้วให้แต่เมื่อวานดีสุด
อะไรเหรอ
ใส่สร้อย
ไหนอะไม่เห็นเลย
มือมันโดนบังไปแล้ว
เหรอ
แสดงว่าชอบนะซื้อมาใส่
สร้อยข้อมือเหรอ ไม่เขาบอกว่ามีทาอะไรตัว
ข้างหลังมันเห็นคนเยอะมากเลยนะ
เออเท่ดี
background
ได้ไหม
ได้แล้วถอดเลยก็ได้ร้อน
ร้อน
เอาไปรับเร็วเด็กเก็บสูตร
พี่แม่จะได้ถ่าย
อ๋อวันนี้เขาเป็นธีมสีฟ้ากันเหรอไบร์ท ก็เห็นเอมก็ออกขาวขาวฟ้าฟ้า
ไม่นะไหลเทานะ เออเทา
พาสเทลอ่ะ
พาสเทล
สีเทามันพัดเทลตรงไหน
มีใครส่งอะไรไหม
มี
ข้าวแล้ว
<laughs>